ไปด้านข้างค่ะ ไปด้านข้างค่ะ
สวัสดีครับ ดร.วิรัตน์นะครับ อันนี้ให้โชว์ก่อนเนาะก่อน present ล่อใจก่อน <laughs> จะได้มีกองเชียร์เยอะๆนะครับก็เป็นเซต ดูแลเรื่อง ผิวหน้านะครับ ก็จบเรื่องของสิวทุกชนิดนะครับก็อยู่ในเซตนี้เลยนะครับ ทั้งเซตนี้มูลค่าอยู่ประมาณ 1,800 บาท นะครับเดี๋ยวตอบคำถามนะครับแล้วก็ได้เอาไปใช้กันนะครับ ครับ ดร.วิรัตน์นะครับ ไม่ใช่หมอนะครับแล้วก็เป็นที่ปรึกษาของหมอนะครับจากสถาบัน Dr.Cosmatic นะครับสถาบันฝึกอบรม แพทย์แล้วก็นักธุรกิจหรือเจ้าของธุรกิจที่อยากลงทุนเปิดคลินิกความงามจากประสบการณ์ของ Dr.Cosmatic มากกว่า 20 ปีนะครับในเรื่องของการดูแลเรื่องของผิวพรรณนะครับ เรามี product อยู่หลักสูตรอยู่ 4 แบบนะครับเป็นหลักสูตรหัตถการทางด้านของแพทย์ในหลักสูตรของการสอนการบริหารเรื่องของคลินิกและศูนย์ความงามนะครับเรามีการทำเรื่องของ private consult กับการ set up ต่างๆของธุรกิจความงามแล้วก็บริการในการจัดหาแพทย์ด้วยนะครับ เราสอนหัตถการแบบ1 ต่อ 1นะครับเหมือน one to one ที่เราทำก็คือเราไม่เอาหลายๆคนสอนทีละคนนะครับเพื่อให้ทุกคนจบไปปฏิบัติได้จริงนะครับ เรามีหลักสูตรที่เป็นเรื่องของคลินิกความงาม ต่างๆหรือศูนย์ความงามที่ไม่ต้องใช้หมอนะครับ เรามีหลักสูตรร่วมกับมหาลัยนะครับ ซึ่งจะเปิดอีกรุ่นที่ 4 อยู่ที่มีนาปีหน้านะครับ นอกจากนั้นมีวางระบบหรือ set up ระบบคลินิกความงามนะครับแล้วก็หาแพทย์นะครับหรือผู้ช่วยแพทย์หรือผู้จัดการคลินิกได้นะครับ ลูกค้าเราคือแพทย์พยาบาลนะครับแล้วก็นักลงทุนร้านยานะครับ ที่ผ่านมาเรามีลูกศิษย์เรามากกว่า32จังหวัดทั่วประเทศนะครับแพทย์ที่จบหลักสูตรเรามากกว่า 1,000 นะครับธุรกิจที่มาเข้าเรียนในหลักสูตรเรามากกว่า200นะครับ ไม่ไป นี่คือตัวอย่างของลูกศิษย์
ตอนนี้เราอยู่ที่ DNC คลินิกนะคะ
ที่มาเรียนและไปเปิดที่อุบลราชธานี
ตัวคลินิกจะตั้งอยู่บนถนนชยางกูรในเมืองอุบลราชธานี ก่อนถึงสี่แยกกองบินที่ 21 อยู่ตรงข้ามโรบินสันที่เมืองเก่าค่ะ
ระวังเวลาไม่ทันนะ
บรรยากาศภายในคลินิกดูโปร่งโล่งสบายตามากๆค่ะ เดินเข้ามาแล้วรู้สึกผ่อนคลายมากเลยค่ะ จะพาไปชมว่าแต่ละห้องเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ
ครับตัวอย่าง <laughs> อยากดูของจริงเดี๋ยววันทวนกันนะครับ ลูกศิษย์นะครับเป็นสมาชิกของ BNI Wellness ไปแล้วก็เอาศูนย์ความงามนะครับเข้าไปอยู่ในร้านขายยาโดยใช้เภสัชกรแทนหมอนะครับ เรามีได้รับรางวัลทั้งภาครัฐทั้งเอกชนนะครับและรับความร่วมมือทั้งในส่วนที่เป็นของมหาลัยสวนดุสิตนะครับราชมงคลกรุงเทพราชภัฏอุบลและก็ราชมงคลธัญบุรี นะครับและได้รับเกียรติในการที่ให้ไปหน่วยงานราชการให้เราไปออกบูธในงาน Health and Beauty ที่ย่างกุ้ง นะครับหลักสูตรเรากำลัง looking for แพทย์พยาบาลที่อยากเสริมความรู้นะครับนักธุรกิจที่อยากเปิดคลินิกความงามแล้วก็ ผู้ที่สนใจในหลักสูตรในวันที่ 22-23 มีนาปีหน้านะครับในหลักสูตรผู้ประกอบการศูนย์ความงามและสปา นะครับ คำพูดที่แนะนำนะครับก็ธุรกิจช่วงนี้อะไรที่มันน่าสนใจนะครับเห็นเขาบอกว่าธุรกิจความงามจริงไหมนะครับไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงลงทุนแพงหรือไม่นะครับหรือว่าจำเป็นต้องมีหมอหรือเปล่ามีใครสอนหรือเปล่านะครับ ตอบได้เลยนะครับมีเพื่อนอยู่ใน BNI Wellness นะครับที่เชี่ยวชาญมากกว่า 20 ปีนะครับมีหลักสูตรที่สอนหมอแล้วก็การบริหารคลินิกแบบตัวต่อตัวนะครับลองคุยดูนะครับเผื่อจะได้แนวทางในการทำธุรกิจใหม่ๆนะครับสิ่งที่อาจจะได้ยินนะครับว่าช่วงนี้คนอยากเปิดคลินิกเยอะแยะเลยนะครับแต่กลัวโดนหลอกนะก็มีข่าวมาเยอะแยะเลยนะครับไม่ใช่หมอเปิดได้จริงหรอนะครับและธุรกิจความงามเปิดกันเยอะช่องว่างในตลาดมันยังทำได้จริงหรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจจะเกิดความเข้าใจผิดนะครับก็คือเรียนที่ไหนก็ได้นะครับมีการสอนเยอะแยะเลยนะครับนั้นเลือกราคาถูกแล้วกัน นะครับการเรียนมีเยอะจริงๆคำตอบนะครับแต่ควรเลือกที่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญและเป็นมีประสบการณ์จริงนะครับอย่างสถาบัน Dr.Cosmatic นะครับถ้าจะเปิดคลินิกต้องเป็นหมอเท่านั้น นะครับและลงทุนแบบ เราอาจจะหมดสิทธิ์เพราะเราไม่ใช่หมอนะครับแต่สถาบัน Dr.Cosmatic ตอบโจทย์เพราะเขามีหลักสูตรในการที่จะทำศูนย์ความงามที่ไม่ต้องใช้หมอได้ นะครับ สิ่งที่อาจจะไม่ตรงกับเรานะครับเพราะหลายๆอย่างเราเคยเจอมาว่า ให้เรา set up คลินิกเสร็จปุ๊บทำการตลาดให้หน่วยให้เลยได้ไหมเราบอกว่าเราไม่ได้รับทำนะครับเราไม่ได้ทำ content marketing นะครับเราไม่ได้ทำเรื่องของการออกแบบสื่อต่างๆหรือป้ายซึ่งทั้งหมดนี้จะส่งให้คุณไปแทน <laughs> ครับ และขอบคุณสมาชิก BNI Wellness นะครับในปีที่แล้วที่ไปเยี่ยมนะครับสังเกตการในหลักสูตรของผู้ประกอบเสริมความงามดูหน้ากันเอง <laughs> นะครับ นั้นถ้าอยากได้ละเอียดแบบเจาะลึกนะครับวันทุวันหลังจากจบประชุมวันนี้ได้เลยครับ ขอบคุณครับ